อันนั้นนอร์เวย์เนาะ
เอาเจ้า
อ่าโอเค
มีไฟเบอร์กว่าเก้าเท่าเลยนะคะพี่ๆนะตัวนี้
มันไม่เป่าก่อน
นี่เขา
เออ
มันไม่เป่าก่อน
คือ เนี่ย
เป่าก่อน
ข้าวโอ๊ตจิงโจ้ นี่โซซี่ โซครับ เราไม่ต้องเป่าหรอกอย่างนั้นนะเป่าอย่างนั้น เป่าอย่างนั้นเดี๋ยวคนอื่นกินไม่ได้
สมจริงเกิน
โนมันทำเสร็จแล้วกดก็ไม่กด
ไหนชิมซิชิมซิ ชิมหน่อย
โอ้ โห
พอพอ
อืม
มันร้อนครับพี่พี่
มากินต่อพี่เธอ
ขอโทษนะ
โมเน่กินอะไร
โมเน่กินทุกอะไรแม่หนึ่งหุงให้กินเล่นได้กับข้าวแบบเขาให้เขาแบบหยิบเล่นอ่ะแม่แม่ก็แบบเป็นอีกจานหนึ่งของข้าวข้าวขาวอ่ะเรามีลูกใช่ไหมเราก็ทำข้าวขาวจานหนึ่งข้าวโอ๊ตจานหนึ่งเนี่ยแม่ลูกเขากินเล่น
เดี๋ยวไปจากไปจับ
ไฟเบอร์สูงน้ำตาลต่ำนะครับตัวนี้
เป็นไฟเบอร์เออ
อืม
นึกว่าจะ
เป็นเขาเรียกว่าข้าวโอ๊ตจิงโจ้นะครับเพราะว่า
ต้องอร่อยเด็กๆชอบ ใครมีลูกซื้อไปมันกินจริงๆมันเพลินๆมันเคี้ยวหนุบๆหนับๆเป่าก่อนนะลูกเป่าก่อนนะลูกมันร้อนเป่าก่อนนะ
นำเข้าจากออสเตรเลีย
ไม่ใช่นะ
เขาบอกกลายเป็นข้าวต้มแล้วตอนนี้
เออ
เบามันไม่เบาเบามันร้อน
พี่พี่กดรับโปรเลยนะพี่พี่กดรับโปรเลยนะ
เออ
มันไม่เบาเบา
สายรักสุขภาพเนี่ยชอบแน่
ก่อนเป่าต้องร้องก่อนนะ Happy birthday
happy อะไร
Happy birthday to you.
เออ
Happy birthday to you.
เออ
Happy birthday.
To
To
You.
you again
you อาเปา
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
ทำไมช้าจัง
Happy birthday to
เอ้า
you.
ปกติ
หรอ
Happy birthday to you.
ใช้พลังงานเยอะ
Happy birthday to you.
อืม เอา you
Happy
Happy birthday to
happy birthday to
ดู
อาเปา
เออ
เป่า
เปา
กิน
เป่าเลยเป่า
กินกินดีๆกินช้าๆแล้วบอกรีวิวรสชาติเป็นไงรสชาติเป็นไง จริงๆมีเด็กอ่ะทำอีกหลุมหนึ่งของข้าวขาวอ่ะเป็นข้าวโอ๊ตได้นะคะเพื่อเพราะว่าเด็กมันแบบบางทีมันกินโน่นกินนี่ไฟเบอร์ที่เขาได้รับแต่ละวันน้อยเนี่ยก็เป็นสารอาหารดีๆโภชนาการดีๆนะคะที่เราเติมได้ว่าจะเป็นเด็กหรือว่าผู้ใหญ่ตัวได้บอกทุกคนอยู่แล้วใครสาย healthy ไม่แทบไม่พูดอะไรเลยนะคะเพราะคุณจะรู้อยู่แล้วว่าคุณค่าทางอาหารมันดียังไง
อืม
ส่วนถ้าสมมติว่าเป็นเด็กๆอย่างเงี้ยเราก็ฝึกให้เขากินได้เป็นสร้างวินัยในการกินให้เขานะคะข้าวโอ๊ตจากออสเตรเลียปลูกจากแหล่งที่ดีที่สุดนะคะของโลกนะคะก็ถือว่าได้รับสารอาหารเน้นๆเนาะเออ
ผมรู้แล้วว่าทำไมถึงกินแล้วสุขภาพดี
ทำไมอ่ะ
เมื่อยเนี่ยกล้ามขึ้นแล้วเนี่ยตอนนี้
ทุกคนดูดิ
หุงแบบข้าวโอ๊ตหนึ่งส่วนต่อน้ำต่อน้ำสองส่วนนะคะพี่พี่นะตัวนี้แบบอิ่มท้องมากนะคะเหมาะ
เอาเนี่ยมา
นี่ซื้อซองเล็กไปก่อนได้ห่อเล็กพ่อเทียบกันหน่อย
มากๆสำหรับคนที่แบบ
หนึ่งกิโลกับสองกิโลครับ
เทียบกันหน่อย หุงง่ายดิฉันหุงหม้อเล็กหุงง่ายๆเลยเออก็เด็กๆชอบค่ะกินเล่นกินเพลินๆตั้งไว้ตรงนี้
ไม่หนาว
แค่
วางวางวาง
แค่ร้อยร้อยนิดๆนะครับอันนี้หนึ่งร้อยนิดๆกินได้นานมากพอดีที่เราหุงอ่ะเราหุงแค่
อืม
ไม่เอา
ถ้วยเดียวเอง
เออเออ
ไม่ยกไม่ยกไม่ยก
เดี๋ยวจะโดนนะเดี๋ยวโดนนี้จัดการนะ
พี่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 กดรับโปรเลยนะคะหนึ่งกิโลร้อยยี่สิบเก้าบาทนะคะ
ใครมีเด็กไปซื้อดิไปซื้อไปทำกินมัน
เขาเขาเขากินกับกับข้าวกันใช่ไหม
ใช่กินเป็นอาหารคลีนได้เลย
ใช่
ก็คือกินเป็นข้าวนั่นแหละแล้วก็กับข้าวเหมือนเดิม
ตอนนี้ อืม
ใช่แม่เพิ่มหลุมนึงให้เขาเออแต่ว่าพี่มันเวฟแล้วหุงเก็บไว้ตู้เย็นได้บ้างต้องไม่ค่อยเวฟไม่แต่แม่ต้องเวฟหุงทุกวัน
ใช่ สามารถกินแทนข้าวขัดสีได้เลยนะคะข้าวขาวอย่างเงี้ยใครเป็นสาย healthy นะคะต้องการจะเปลี่ยนการกินนะคะอยากเปลี่ยนข้าวเนี่ยสามารถเปลี่ยน
โอ้ยโอ้ย
carb มากินตัวนี้ได้เลยนะคะ
มันเจ็บ โอ้ยเจ็บโอ้ยเจ็บ
โอ้
เออ
ย
เดี๋ยว
เป่าก่อนลูก
ชาไม่ดูโน่กว่าดูเลยโอ้ยรักรู้
มาดานู
มันร้อนลูก
นันดานู
เออ
มองมันอยู่นั่นเนี่ย
เออ แม่ของใช้ยาสีฟันอะไรต้องซื้อนะไม่มีเขาส่งมาให้เยอะแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 
เฮ้ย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 
กดได้เลยค่ะ
คือหน้าเดี๋ยวไม่เยอะดีกว่า
เออเออ
ใครกดรับโปรแล้วคอมเมนต์มาได้เท่าไหร่กันบ้างนะคะตอนนี้ขึ้นตะกร้าฮอตแล้วนะ
กินกินโชว์กินกินโชว์ กินโชว์ กินเลยกินกินโชว์
อืมอืมอืม
กินโชว์
เอาทำโมเน่มากเลย เหนื่อยว่ะมีลูกสักห้าคน
เบาๆลูกเบาๆ มาโมเน่มากินแบบไม่ใช้มือกันดีกว่ามาพ่อสอน
กินแต่พ่อสอนนะพ่อทำไงแกพ่อลองทำให้ดู
อ่านี่ดูดูดูพ่อทำให้ดู
เลย
ลิลลี่กินยังไงนะแม่แม่ไปถามลิลลี่กินยังไงนะ
นะ
ลิลลี่กินยังไงนะแล้วกินข้าว
อืม <laughs> โซทำได้ไหม
โตทำไม่ได้หรอก
ลิลลี่กินยัง
อ่ามือจะได้ไม่เลอะ
เก่ง
อร่อยไหม
เก่งมากๆเลยเออ
อร่อยไหมโมเน่
แสนรู้
น่าจะด้วยที่ด้วย
โอ้ ช่วยด้วย
กินทุกวัน
กินทุกวัน
ทุกวันกินทุกวัน
โมเน่กินทุกอะไร
น่าจะด้วย น่าจะดอกนะ จะได้
เจอลูกฉัน
ดูดอกมัน
มาลังเต็ม
ตา ดีกันนะ
มันตำว้าปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
พี่พี่กดกันได้เลยนะรับโปรเลยนะหนึ่งกิโลนะคะร้อยยี่สิบเก้าบาทนะ
พอ
มึงเกี้ยนั่งหัว
ตัวนี้อิ่มท้องนานนะคะไฟเบอร์สูงกว่าข้าวขาวเก้าเท่าเลยนะคะน้ำตาลต่ำนะคะเหมาะกับคนที่คุมน้ำตาลอยู่นะแล้วก็โปรตีนจากพืชสูง